น้องพี่ แม่นหยัง
ผู้ใด ฮะ
ไม่ยัง
เอาขึ้นยังซี่ข้อเอียงเอียง เอาให้รายงานตัวเบิ่งก่อนน่ะ แม่นผู้ใด
น้องเมย์วันนี้สวัสดีค่ะ
แม่นหยังก่อน
น้องเมย์
บอกพี่น้องฟังบ่เข้าใจอันเพิ่นแฮงอันบ่ได้ยินอยู่เพิ่นแฮงรำคาญเสียงเรียกไว้จริงอยู่พุ่น
อ้าว พี่น้องสมเด็จไปเงียวกับกูสาดไปน้ำจืด
เอาทั้งนี้เพิ่นปูสาดเหี่ยวคำหัวหน้า
กูสาดเงียวบ่
เออ
อ๋อ รายงานตัวก่อน
เออ
น้องเมย์พัชรีสวัสดีค่ะ
โอ้ยบอกจังสีพี่น้องบ่เข้าใจดอกข่อยสิว่าให้
บ่อยเนี่ย
แม่ย่าไม่สวัสดีพี่น้องครับ
โอ้ โอ้ย
ฮะ
สิว่าแม่งาจะไหนของว่ายิ้มแปดหนึ่ง
ให้ว่าจังไหน
น้องไม่
เออน้องไม่
เออ
น้องไม่พัชรีหัวหน้าผู้นำทีมงานผู้สาวขอนแก่นสวัสดีพี่น้องกาฬสินธุ์
อีหยังก่อน้องไม่
น้องไม่
เฮ้ยน้องใบจังไดเรื่องบังเกิดตะพร้อมขอนแก่นพุ่น
แจก ดีๆลูกดีๆ
มันว่าเด้อ
มื่อนี่ มื่อนี่กูยังฟังบรูเรียงอยู่ดิตั้งสติว่าฉัน
เออ
เอาผู้อยู่ข้างๆเป็นไผเนี่ยเอา โอ้รายงานตัวเลยติ เอารายงานตัวไอ้เนี่ยพะนะ
เอา มื่อนี้บ่ว่าเอง
เออเออบอบอบอเอาโอ้เราช่องเถ่าจะหน่อยนี่
อำน้อยโลดจะนั่นผู้เบาน้ำชิงค่อยเฉียกจากกุดรลาท่านโอ้เห็นบ่ละค่อยก็เลยว่าไปตัวก่อนบ่ได้ว่าเจ้าเทีย
โอ้ เจ้าคือโง่ว่ะ
ฮะ
เจ้าคือโง่สิ
เอาเห็นสองเทียเคือง
เออ แม่นหยัง
เหลือไวกิ้งส่งเสียงหน่อย
โอ้
อย่าไปยากน้ำเพิ่น
ฝากตอนพี่น้องหน้าหนาเวทีลูกเสาหลาลูกไสหลาไม่บัสลี่ยืนโคโมมาอยู่นี่ฝากไว้ในอ้อมอก
คนคนคน
ฝากไว้ในอ้อมอกความใจพี่น้องสบู่สุกันกะก้อนสิไปหนามาหลังท้ายรูปน้ำพี่น้ำน้องในเด้อจ้า ทุกคนชูมือสูงสูง อันผู้นางยุ่นแม่ยุ่เมื่อยนะเด้อ
เป็นอย่าง
เออจะจะมักหลายเด้อของฟรีนี่ ของฟรีนี่เต็มว่าถ้าเป็นฟรีนี่เต็มสนามเลยเด้
ขันเก็บบัตรเด้
เฮ้ยเจ็บบัตรทะเบียนก็ไม่พูดจะสิมาเบิ้งซะแล้ว
มีอยู่
ที่
หมาขับแล่นลูกชิ้น
อ้า วหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
เอาขึ้นหลายแท้
ปั๊บ
เอาผู้ใดอยู่ในหัน
ปั๊บ ปั๊บ ปั๊บ
แม่นยัง
ผู้ละคนกันแง่อยู่ในลานค้าผุดออกมาบ่ได้ คนหลาย เอาเบาๆหลายอย่าห่างขอให้พี่น้องเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพ
โอ้ ย
เออ
ลาม
ยัง
ล่ำซะก่อน
โหล่ำสะก่อนติ
เออ
เออฝากตอนพี่น้องด้านหน้าเวทีค่ะ จากคุณหำหน่อยเราจะนั่นมือนี่เรามากันแบบ
มาวันนี้มาพี่น้องกาฬสินธุ์มาพี่น้องสมเด็จมามือนี้มาแบบสามสิบ สามสิบ สามสิบกันเลยทีเดียว
มาแจกสูตรปุ๋ยติ
โอ้ยว่าเป็นสูตรปุ๋ย
สูตรไหนอ่ะ
สูตรคอยนี่แล้ว
จังไหนไอ้
สามสิบแรกนี่พี่น้องเมืองโชว์สวยๆงามๆจากทางคอนเสิร์ตรวมสมัยเป็นที่เรียบร้อยสามสิบที่สองเอาใจอีพออีเมียภูมิปูสัตว์ปูเสือตั้งแต่สี่หาโมงแรงเอาใจอีบอยอีเมียพาลูกพาต่อพาลูกพาหลานมานั่งฟังหลอกฟังลำฟังหมอลำก่อนหมอลำก่อนย้อนยุคหมอลำ
ค่ะ อ๋อหมอลำหยังนั่นน่ะ
หมอลำถือไปหันจะบอกให้เมื่อกี้
โอ้ หมอลำซื้อผ่านกับมี
เอ้ย
นี่ยังอีก
สามสิบสุดท้ายนี่มอบพิเศษสำหรับชมรมสาวผัวเผลอชมรมสาวหีเขียว
ค่ะ
คอยลอกขึ้นมานี่บอเต้นตั้งแต่เสาไฟกับสิงสาสวรรค์
เออ
ดนตรีมา เดินนางเดือเดินนางเดือเดินนางเดือละเดินเดินนางเดือ
โอ้แบบนี้ก็มี
ลำสิ่งลำยาวกับสิได้ฟัง
มีอีกบ่
แถมอีกสิบมอบพิเศษผู้บ่าวซ้ำหน่อยผู้สาวซ้ำหน่อย
เออ
นาห้านาเวที
จ้า
ขอเสียงกรีดการสนั่นหวั่นไหว
สาวๆหน้าเวทีต้องเหมาะกับเพลง
ผลงานเพลงนี้มอบพิเศษสาวหน้าเวที ดนตรีมา เมลอนอีเมลอนเมลอนแล เมลอนอีเมลอนเมลอนแล วิ่งมาธรรมดา
เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วเอาใจสู้กับสู้ไฟเอาช่วงนี้ส่งไม่ต่อก็หนำหน่อยเดี๋ยวจะนั้นลำซุยบ่อยแมวฟังค่ะ
ครับผม ครับ เจ้าคือเห็ดแห้งแต่มันจุกเถอะ เจ้าเนี่ยมาอย่างนี้
มันหลุยมือ แม่นอย่างไร
เจ้าเนี่ยมาอย่างนี้
เอากระทงไม่ต่อเนาะ
โอ้ยมันบ่เป็นป่ามันที่บ่น้ำเจ้าตี
เอามันมาเป็นปากก็เอินไว้อีหยัง
บ่ละ
ฮะ
โอ้ยเจ้าจะมาลวดกับมันเด้อ
ข่อยอยากรู้ว่ามันเอินไว้อีหยัง
โอ้ยมันก็มีสื่อมีเสียงของมันแหละเนาะ
มีซื้อข่อยกับบ่หูจักเนาะ
คุณสมบัตินี่เจ้าจะมาลวดกับมันเนี่ยคุณสมบัติมันนี่คือจังงูงูจงอางนี่ล่ะ
ตี
ยามมันพอพอเงียมันก็สินอนค้นลองงอง ยามมันพอเงียที่ต้องการมันก็สิสู้ข้อพึ่งมึง
ไว้มันเป็นตาย่านแถวประเทศเนี่ย
เจ้าอย่ามาลวดกับมันเด้
เป็นอย่างไร
ไว้ เฮ็ดเด็กน้อยนี่เขาท้องผู้หญิงหลายคนเหรอเนี่ย
ว้ายเขาอ่อนไว้อีหยังหรอข่อยก็บ่รู้จัก
เออ หา
ข่อยบ่รู้จัก
โอ้ยอย่าสอนะ
ให้ข่อยสอนเนี่ยข่อยบ่รู้จัก
มันเบาได้อยู่แต่มันเบาออกสาธารณชนบ่ได้
โอ้บ่เป็นหยังดอกข่อยก็บ่รู้จักคือกันพี่น้องบางคนก็บ่รู้จัก
ฮะ เบาแต่เฮาเนาะสัน
ว้าวนะเฮา
อืม
ฮะ
อืม
ฮะ
อืม
ฮะ
อืม
โอ้ยจักรวาอีหยังบุ
โคยจะเม็ดสอไหม
อ๋อ มาได้แต่มากโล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 กโอ้ ตุกติ๊กหน่อยพ่อมีเลยจะเสีย ตุกติ๊กหน่อยแปลแล้วแซ่บไปเลย
เจ้าที่มาถามอย่างน้ำตุกติกหน่อยมันคนละอ่านมันคนละสปีชีมันบ่มีดอกตุกติกหน่อยบ่มี
มันก็ละสปีซี่ มันก็เป็นหันใจบ่ออกใจ
เนี่ย เฮ้ยอย่ามาหยอกอย่ามาถามมันหลายทอน
มันเป็นหยังอ่ะ
เจ้าบู้จักเตียมือนี่มันหันใจบอกรู้ว่าจะเป็นหยัง
เป็นหยัง
หอยไส้ส่งผู้ไส้
ไอ้ยังสูบบ่ใช่
ส่งครับ
มันใส่มาขับไหลเฮ้ยเอาลำ
เอาเสียงมอนิเตอร์ขึ้นเนี่ยพอได้ยินแล้วเหมือน อ่ะนะครับขึ้นมาขึ้นหาดสูงของหาดต่ำนะครับอยู่สงกัวกพกแม่กับคารวะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สถิตนแห่งนี้กล่าวสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวสมเด็จพี่น้องชาวกาฬสินธุ์หายกายเปาตีดีกายเปาหยองปากเป็นลูกเป็นหลานฝากไว้น้ำพอน้ำแม่เฮ็ดตามเงียจีตามกล้องฟังลำก่อนมวนม้วนปากตอนอีบอยแม่ครับ ขอบคุณหลายๆครับ อุ้ยจะเป็นฟังลำเป็นนะเอ่ยคอย ขอบคุณครับ โอ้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  โอ้ ปลาแก้มเจ้าปลาลา ไปไล่แก้มน้องไปไล่ แก้มสาวหมอลำก็เป็นสีไฟลาย ไอ้บ่เปิดบ่ได้คันจะได้เป็นเมีย สิให้เลียไอ้กะสิเลีย คันให้ไอ้เลียไอ้กะสิเลีย คันว่าได้เป็นเมียแปดแสนกะสิแต่ง คำแพง น้องเอ๋ โอ้ยละน้อ คำแพง เอาบัดนี้อาจารย์ตีสีจังหวัดเตือนเตือนให้พี่น้องได้โยได้ย้อนได้ป้อนใส่เสียงกองเสียงลองเสียงล่ำตามสลับเกี่ยวกันกับสาวหมอลำผู้ยิ่งมือนี่ ฝากตอนพี่ตอนน้องอาบน้อยเราจะนั้นฝากเป็นซื้อเป็นเสียงฝากเป็นลูกในบ้านเป็นบ้านในกระถางน้ำพอน้ำแม่ฝากเป็นพี่เป็นน้องเป็นลูกเป็นหลานพ่อแม่พี่น้องเจ้าสมเด็จกาฬสินธุ์พี่น้องบ้านไก่บ้านไก่น้ำจากคนเด้อแม่เฒ่าเด้อ ละแม่นว่า นอได้แม่นว่า นอได้ฟังเด้ออมอมมาลินบินเบินฟังเด้ออมอมมาลินบินเบินป่านนังลกนางเดินคือทางที่ป่านนอนลา นอนลานั่งป่าดดลงอยู่เอ้ยคิวกันจังว่าคิวกัดคง กัดคงกันคงกัดสอน ขัดคงละกันคงขัดสองหาตาสีงอนงอนหาตาสีงอนงอนมาคืออัปสรป่าเทวดาบุตรบริบุตรทุนเลวดูเปียดเพียงงามเจียมดังทองบาดเจิดนางยังก็เป็นยองยอง ยองยองหูกองคนสวย ยองยองละหูกองคนสวยอยู่เมื่องามคือต่อยธรรมะต่อยเขาเตะ เขาเตะละเนียมดูยำยางเขาเตะละเนียมดูยำยาง เอาเจ้า ฝากซื้อฝากเสียงไว้น้ำพีน้ำนองฝากเป็นหลงในบานเป็นหวานในกระถางน้ำพอน้ำแม่มามือนี้ขอบพระคุณทีมงานคณะเจ้าภาพคณะกรรมการผู้จัดงานที่เมตตาทีมงานคอนเสิร์ตตลกสมัยอาบน้อยเราจะนั่นในพระพอนาเจตาพ่อแม่พี่น้อง ฟังหูไว้หู ให้กระยาเป่าตีดีกระยาเป่ายองบักลูกหลานน้ำพอน้ำแม่จับคนแน่เนื้อแม่เด้อ เอ้ยครับเด้อ ฟอนพี่น้องฟอนโยหย่อนในเสียงกลองเสียงร้องเสียงล่ำนะ ลาบ่เยอะ ครับ เสียงสาวสมเด็จหน่อย ขอบคุณครับ เตยพี่เตย ฟอนอ่อนอ่อนฟอนงามงามผู้สาวกาฬสินธุ์เข้า ไม่อยากจะคิดสงสารไม่อยากจะคิดสงสารไม่เห็นสาวจันเนอซึมมีแฟนแล้วเขาก็ลืมพยมร่างกายสาวจันเชยชมหมดสิ้น พอสาวแล้วเขาก็ไปลอยลม สาวจันกับเขาก็บอกต้มพอเบื่อแล้วจนเหนียไปไม่อาอันเขาป่าหนีนั่นละโอ้ยน้อสาวจันเล่นในงัดโกซองให้เขาร้องจนว่าเบื่อทุกท่า ทุกท่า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 พอคิดเออเออโอเป็นเสียวนี้ไอ้คนบางนี้ก้อยเตือนก้อยหับสาวจันคนงามเจ้าเขียนให้บีไอ้คนบางนี้กังกูพอวอ พอวอไอ้พอวอพอวอก็ถึงแอรอจังเป็นสมอกเจ้าทมสมใจไอ้ดีพระอกพังเพสมใจฉันพระอกพังเพสมใจไอ้สมใจไอ้ พอใจหรือยังสาวจัน หรือปัญหาชายคนใหม่ โหยหวนจนให้สงสาร เฝ้าบ้านนับวันทองใจอาย ให้เห็นเขาแห่งพิษสัง นอนนั่งโจก็มองหัวใจ จังเป็นไผ่เอกันลาสิกันนาสาลำเด่นคนเก่าสาวจันเอ้ยอาชีบออยากเบา อยากเบาอยากเบาอยากเบา อยากเบาอยากเบาอยากเบาให้เธอเศร้ากะละแมนมนมองไม่อยากสำรองว่าน้องคนเจ็บคนนอนร้องเพลงว่าใจช้ำคนนอนร้องเพลงว่าใจช้ำหัวใจช้ำ พอใจหรือยังสาวจัน หรือปัญหาชายคนใหม่ โหยหวนจนให้สงสาร เฝ้าบ้านนับวันทองใจ ให้เห็นโทษแห่งพิษสัง นอนนั่งโจก็มองหัวใจ จังเป็นไผ่กันลาสิกันนาสาลำเด่นคนเก่าสาวไม่เอ้ยอาชีบออยากเบา อยากเบาอยากเบาอยากเบา อยากเบาอยากเบาอยากเบาให้เธอเศร้ากะละแม่นมนมองก็อยากสำรองว่าน้องคนเจ็บคนนอนร้องเพลงว่าใจช้ำคนนอนร้องเพลงว่าใจช้ำหัวใจ ช้ำ ที่ตามหา คนงามจากสารคามไปถึงเมืองขอนแก่นสอบหาเนื้อเย็นแต่บ่เห็นหน้าแฟน จากขอนแก่นไปอุดรธานี หาแก้วตาทั่วมาทั่วครับไม่ได้นอนไม่ได้หลับเพราะอยากจะพบคนดีหาจนทั่วอุดรน้องก็ไม่เห็นเหลือมีจากอุดรธานีที่ไปตามที่น้องกาย ถึงริมโค้งที่นั่งรงร้องไห้หาจนทั่วแดนไทยน้องจากไปนี่หายจากข้ามลำโค้งหาน้องแก้วใจจากข้ามลำโค้งไป หาจอมใจที่เวียงจันทร์ กล่าวพิงวอนพระธาตุหลวงให้ดลช่วยให้ได้พบคนสวยเหมือนดังที่ไปพันตามหานวลน้องจนทั่วนครเวียงจันทร์ไม่เห็นหน้าเงาจอมพันที่แทบจะกันใจตาย ที่ตามหา คนงามจากสารคามไม่รู้ว่าจะเอาไปไหนจึงฝากเสียงร้องกองกับสายลมไป ไก ข่าวแล้วว่าสมัยให้รีบกลับไป ที่สารคาม เอาไว้หามองโลกมองปงมองบ้าง ไปแบบสละแอต่อเต่า อ่านว่าเตย วัฒนธรรมของภาคอีสานวัฒนธรรมของภาคอีสานคู่กันมานานหลายหลากสาขาเสียงพินเสียงแผ่นเววมาเสียงพินเสียงแผ่นเววมาลำสายพญาหรือว่าลำเสือ วงลางเสียงดังเดือดเทิง วงลางเสียงดังเดือดเทิงมาบอนมาเสือ ใส่บุญบ้านเฮา เสียงกองดังก้องไปไกลเสียงกองดังก้องไปไกลโปงลางเสียงใสคู่กับอีสานมรดกตั้งแต่โบราณมรดกตั้งแต่โบราณสืบสานมานานปู่ตายายเฒ่าเสียงยินเสียงแคนไม่เบาเสียงยินและเสียงแคนไม่เบาอีสานไม่เศร้าก็พอมี เสียง แคน สูบสะเน้นไล่เย้าไล่สอยสูบสะเน้นไล่เย้าไล่สอยเป็นเสียงไว้วอยเสียงอ้อยเสียงยินเสียงพินดังก็สลับน้ำนิ้ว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 มันเออติวโอเมนเสียงกันแนวนั้นกับจังนวลเสียงน้มเสียงนุ่ม จังนวลกับเสียงน้มเสียงนุ่มเชิญมาเบิดสุ่มมาลำปอนเชิญมาเบิดสุ่ม มาลำปอน ขอบคุณครับ สีหน้านวลคนอ้วนของใหญ่นักเลงยาน อุ้ยมีหอดสีหน้านวล